ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการนำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ค่ะร่วมประกาศเจตนารมณ์ในงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล โดยวันนี้ที่ลานวัฒนธรรมสัมพันธ์อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะนายแพทย์สมหมายบุญเกลี้ยงผู้ช่วยเลขาธิการศออปตพร้อมด้วยนางอริสรามะแสผู้ช่วยเลขาธิการศออปตนะคะร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ในงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยหรือว่ายะลาไบเกอร์ไม่เอาคนโกงค่ะพร้อมกันนี้ยังได้มีการปล่อยขบวนคาราวานบิ๊กไบค์ทั้งของไทยและมาเลเซียขับรอบเมืองเบตงค่ะที่บริเวณด่านพรมแดนเบตงและยังได้มีการมอบป้ายช่อสะอาดให้แก่หน่วยงานทั้งห้าองค์กรประกอบด้วย สำนักงานโรงพักเมืองเบตงศาลจังหวัดเบตงสำนักงานอัยการจังหวัดเบตงค่ะเทศบาลเมืองเบตงและที่ว่าการอำเภอเบตงเพื่อเป็นการแสดงถึงสัญลักษณ์ในการร่วมต่อต้านการทุจริตอีกด้วย ซึ่งบอกว่าปัจจุบันนะคะสถานการณ์ทุจริตในประเทศไทยดีขึ้นค่ะเพราะว่าได้มีการจัดลำดับนะคะความโปร่งใสนานาชาติที่ได้มีการเปิดเผยดัชนีรับรู้การทุจริตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่าประเทศไทย มีคะแนนอยู่ที่ สามสิบหก คะแนนจากคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนอยู่ลำดับที่ เก้าสิบเก้า จากทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศซึ่งจากผลดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์ปัญหาคอร์รัปชันของประเทศต่างๆทั่วโลกดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าปัญหาทุจริตยังคงเป็นปัญหาสำคัญที่หลายๆประเทศจะต้องเร่งแก้ไขรวมถึงประเทศไทยมิฉะนั้นอาจจะทำให้เกิดปัญหาอื่นตามมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจสังคมและการเมืองที่สำคัญมีความจำเป็นที่ทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือกันในการขับเคลื่อนงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตค่ะ